เตรียมมารับผ้าห่มหรือยังคะอันนี้ขอบคุณ จากโครงการดีๆนะคะจากคริสตจักรพิบูลนะคะที่ได้สร้างโครงการคริสตจักรเด็กขึ้นมานะคะ นักเรียนของเราจะมีอยู่สามสิบคนนะคะ จะให้ท่าน พ่อผู้ใหญ่นะคะมอบให้คนละพ่อผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะอยู่อยู่เหมือนกันค่ะมอบให้คนละเจ็ดถึงแปดคนก็ต้องไปมอบข้างล่างไหมอาจารย์ ต้องไปมอบข้างล่างใช่ไหมคะ โอเคค่ะ โอเคคนแรกขอเชิญขอเชิญผู้ใหญ่บ้านแลนะคะที่จะลงเวทีไปก่อนนะคะที่จะมอบให้กับน้องทิพย์สว่างใจนะคะน้องณัฐพงษ์ดวงคำจิรพัฒน์ดุมแก้วน้องต้าสีสวยน้องนายน้องโอเล่และน้องวินนะคะเตรียมตัวรับ ผ้าห่มจากผู้ใหญ่บ้านเรานะคะเจ็ดเจ็ดคนนะคะ น้องทิพย์มาหรือยังคะน้องทิพย์ต่อแถวมาเลยค่ะน้องทิพย์น้องณัฐพงษ์น้องจิรพัฒน์ดุมแก้วน้องต้าสีสวยน้องนายน้องโอเล่น้องวินขอทีมเจ้าหน้าที่เราด้วยนะคะมาหรือยังเด็กๆวิ่งเลยลูกวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยค่ะวิ่งเลยใครมาก่อนรับก่อนเลยค่ะเจ็ดคนนี่ น้องทิพวรรณณัฐพงษ์ตัวแทนก็ได้นะคะตัวแทนก็ได้มาเลยลูกมาเลย มาเลยค่ะมาเลยมาเลยตัวแทนก็ได้นะคะ พ่อแม่หรือว่าน้ารับแทนก็ได้ อ่าน้องทิพวรรณค่ะ โอเค น้องวินมาแล้วนะคะน้องวินน้องวินรับได้เลยค่ะน้องวิน น้องโอเล่เตรียมพร้อมแล้วเนาะโอเคมามีใครมาอีกลูกน้องโอเล่มาเลยน้องโอเล่น้องนายน้องต้ามาหรือยังตัวแทนก็ได้ค่ะ ตัวแทนมาเลยค่ะลูกมาเลยมาเลย น้องทิพย์วรรณสว่างใจโอเคค่ะ น้องทิพย์มาค่ะน้องทิพย์อ่าน้องทิพย์ตัวแทนน้องณัฐพงศ์ค่ะตัวแทนน้องณัฐพงศ์ต่อเลย อ่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเชิญพ่อผู้ใหญ่อ่า ใช่ใช่ค่ะไปแจกข้างล่างเดี๋ยวพักผ่อนตามตามอัธยาศัยแต่ว่าอย่าฝ่าไปนะพ่อผู้ใหญ่เป็นอ่าเป็นเกียรติซอยแจกให้เนี่ยนะคะโอเคค่ะโอ้ยขออภัยได้หลายขอบคุณค่ะอาจารย์ หนาวไปแล้วเนาะค่ะอยู่ทั้งเทิง โอเคค่ะ ยังน้องตาค่ะขอตัวแทนรับน้องแทนน้องตาหน่อยค่ะลูก ตัวแทนน้องตานะสมบูรณ์รับฝากรับไปให้น้องตาได้ไหม แม่ยารับแทนน้องตาหน่อยอ่ะต่อไปนะคะคนที่จะเตรียมมีน้องเฟิร์สนะคะน้องเฟิร์สพรมอารักษ์นะคะน้องอดิเทพมั่นวงน้องอังอังเปานะคะหลานแม่นางเนาะน้องไอติมหลานแม่หนูอ่าน้องออมใจทัศน์นะคะน้องแนนลูกไอตุ่มเด้อน้องนุ่น น้องนุ่นนะคะน้องนุ่นหลานหลานพ่อใหญ่เพ่งเนาะว่าสันอ่านตามซื้อเนาะมีหลายนุ่นจ้า มาเลยนะคะมาเลย ต่อไป น้องเฟิร์นใช่ไหมคะขออนุญาตด้วยขอเชิญ อ่ามาเลยค่ะลูกใครมาก่อน ใครมาก่อนโอเค อ่าหนูได้รับเป็นคนสุดท้ายจากพ่อผู้ใหญ่นะคะลูกสวัสดีครับสวยๆโอเคอันดับต่อไปขอเชิญอบตนะคะอบตประสิทธิ์นะคะอบตประสิทธิ์ที่จะมอบต่อไปขอบคุณท่านพ่อผู้ใหญ่มากๆค่ะ อบตประสิทธิ์เรียนเชิญค่ะ โอ้ขอโทษค่ะ อบตอานุภาพโอ้ยเอิญว่าถือมันกับบ่มาเนาะอบตนี่โอ้ยขอโทษได้หลายเด้ออาย ขอโทษได้หลายนะคะ อบตของเรา น้องเฟิร์นน้องอดิเทพน้องอังเปาน้องไอติมน้องออมน้องแนนน้องนนท์นะคะมาหรือยังเอ่ย น้องเฟิร์น ตัวแทนรับแทนได้นะคะถ้าครบแล้วแจ้งแจ้งด้วยนะคะนายา น้องเฟิร์น น้องอดิเทพน้องอังเปามาแล้วบ่นอน้องอังเปาน้องไอติม น้องไอติมมาลูกมาไอติมคนเก่งมาเลยลูกน้องออมใจทัศน์มาหรือยังน้องออมใจทัศน์ จะรับแล้วออกทางนั้นถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ทิพย์ น้องแนนน้องแนนน้องแนนมารับหรือยังน้องแนนลูกไอตุ่มเด้อน้องนุ่น น้องนุ่น
น้องโน่นน้องโน่นใช่น้องโน่นนะลูก
โอเคจ้ะลำดับต่อไปนะคะเตรียมตัวนะคะ รับหมดหรือยังคะ โอเค ลำดับต่อไปก็จะเป็นแพทย์ประจำตำบลนะคะ ของเรานะคะขอขอบคุณอบตประสิทธิ์มากๆนะคะที่ให้เกียรติในงานคริสต์มาสของเรานะคะ อ่ามอบก้อนมอบก้อนผู้นี้เออพระเจ้าอวยพรค่ะทั้งผู้มอบและผู้รับนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอเชิญนายแพทย์ประจำตำบลของเรานะคะคุณพ่อประสงค์อ้วนศรีนะคะที่จะให้เกียรติมามอบให้กับ น้องๆค่ะน้องเน่งน้องจริงใจน้องออนิวน้องเฟิร์ส น้อง น้องโฟ แล้วก็ ร้านนาติ๋วดอนค่ำนะคะร้านนาติ๋ว น้องเน่งค่ะน้องเน่งน้องเน่งหลานแม่หนูวานค่ะน้องจริงใจหลานแม่พันงามค่ะน้องออนิวน้องออนิวน้องออนิวหลานหลาน หลานอ่างนะคะน้องออนิวน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สบ้านหัวดอนน้องเฟิร์ส น้องโฟลูกหนิง หลานนาติ๋วค่ะหลานนาติ๋วดอนคำตัวแทนก็ได้นะคะ
ก็บอกแล้วไม่ใช่นะครับผมก็บอกมันผิดด้วยล่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
จะมีลมอยู่
ประกาศอีกครั้งหนึ่งเนาะมีน้องเหน่งเด้อแม่น้องเหน่งหลานแม่หนูวานมารับหรือยังน้องจริงใจ หลานแม่พันงามน้องออนิวน้องออนิว
ตอนรับแม่
หลาน น้องออนิว หลานอางอ่ะน้องออนิวน้องเฟิร์สบ้านหัวดอนมาหรือยังน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สบ้านหัวดอน น้องโฟ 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 ลูกของหนิงเนาะลูกของหนิงน้องโฟ น้องโฟลูกของหนิงมีคนมารับหรือยังขอคนมารับแทนได้นะคะมารับแทนได้ หลานน้าติ๋วมารับหรือยังคะหลานน้าติ๋ว จำชื่อไม่ได้ คุณพ่อประสงค์อ้วนศรีกับเป็น นายแพทย์ประจำตำบลของเรานะคะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็มาช่วยเหลือกิจกรรมของเรานะคะสิยากสิง่ายแต่ว่าว่าแต่เอิญเพิ่นกันมาซอยเฮานะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะและได้รับกันหมดทุกคนหรือยังคะมีใครยังไม่ได้ไหม น้องเน่งน้องจริงใจน้องออนิวน้องเฟิร์สน้องโฟหลานน้าติ๋ว โอเครับแทนได้นะคะรับแทนได้ ค่ะอ่าต่อไปนะคะขอขอบคุณ คุณพ่อประสงค์อ้วนศรีนะคะ แพทย์ประจำตำบลทรายมูลของเรานะคะขอขอบพระคุณค่ะลำดับต่อไปขอเชิญผู้พ่อผู้ใหญ่พัฒนาชุมชนนะคะคุณพ่อประดิษฐ์ทรายทองนะคะที่จะให้เกียรติมามอบนะคะ ให้กับน้องๆค่ะ ตามรายชื่อเลยนะคะน้องอิมนะคะน้องอิมน้องโจโจ้น้องกรนะคะที่เป็น นักเรียนในคริสตจักรเด็กของเรานะคะน้องข้าวหอมน้องมะนาวน้องลูก ลูกของน้องทิพย์อะค่ะหลานของ หลานของแม่ต๋องอะค่ะหลานของแม่ต๋องกับนาโตโต้นะคะลูกของน้องทิพย์อะ น้องคอปเปอร์น้องซาก้าน้องอิคคิวและสุดท้ายน้องโก้ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ น้องอิมค่ะน้องอิมมาหรือยังทวนซ้ำนะคะน้องอิมน้องอิมลูกแม่แขกค่ะน้องอิมลูกแม่แขกมาหรือยัง น้องโจโจ้หลานของแม่ตูมาหรือยังอ่าวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วน้องโจโจ้หลานแม่ตูน้องกรณ์หลานแม่รำมาหรือยังน้องกรณ์น้องกรณ์หลานแม่รำค่ะ
ว่างไปก่อน
น้องข้าวหอมค่ะน้องข้าวหอมหลานแม่สอนค่ะน้องข้าวหอมมาหรือยังมาเลยลูกมาเลยมาเลย
ยังไม่ได้ครับ
น้องมะนาว ลูกน้องทิพย์ค่ะลูกน้องทิพย์
วันนั้นไปแค่ครั้งเดียว
หลานแม่อ่าหลานพ่อโตโต้นะคะลูกของลูกของน้องทิพย์
วันนั้นที่ไปดอนตกเอยห้วย
มารับแทนหรือยัง
จากห้วย
คอปเปอร์มาหรือยังคอปเปอร์
แต่ไม่รู้ที่เราจะไป
คอปเปอร์ลูกลูกแม่ไพ่ขายน้ำนะ คอปเปอร์อยู่ไซนอมาหรือยังซาก้าค่ะหลานแม่จูซาก้า โอ้มีแต่ซื้อมวลมวล อีคิวมาหรือยังอีคิวอีคิวมาลูกมาอีคิวหลานหลานพ่อพงษ์เนาะอีคิวแล้วก็น้องโก้
ขึ้นไปไม่ได้ไม่ยาก
น้องโก้ลูกพ่อคำพา
เป็นร้อยอ่ะ
มาหรือยังเออ
นั่งหมดแล้วไม่ไม่ได้
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านบรรณาชุมชนมากนะคะ ที่ ที่เสียสละเวลามานะคะน้าวบันไดแอนเอาไปเอิ่นเพิ่นกับบ่คัดศรัทธาเพิ่นกับมา ถ้ามีโอกาสอีกก็อยากมีโอกาสที่จะให้มาร่วมคริสต์มาสด้วยกันอีกนะคะ ได้รับบทหรือยังคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้นำของเราทุกคนนะคะ แล้วก็ให้กับเด็กๆนะคะได้รอยยิ้มอันสดใสของเขานะคะ